แค่สองครั้งเองหนู
ช่วงนี้ไลฟ์เวลาวิ่งบ่อยนะ
อยู่บูวิ่งนานๆมันแบบไม่รู้ทำอะไรไง
อ๋อทำไม
อ่า
วิดีโอคอลกันไหมล่ะ
ต้องถอดเสื้อด้วยอะครับอ๋อ
เอายังไงล่ะเขาวิดีโอคอลมาเรารับไหมล่ะ
เพราะว่าเฮียเล่นอยู่บ้านบ้าน
เออ
บ้านเฮียเฮียก็จะทำอะไรก็ได้
เออ
ทำไมทำไม
สู้สู้เขา
หนูจะหนูจะว่าอะไรทำไม ไหนพูดสิ
ก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า ก็เออใส่เสื้อหน่อยก็ได้ครับ
เออ
ได้งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าหนูไลฟ์แล้วหนู จะถอดเสื้อ แล้วก็นอนร้องเพลงให้ทุกคนฟังบ้างแล้วกัน
ตอนแรกคิดในใจว่าหนูจะ
เออ
เพราะ
ออกกำลังกายไม่มีเลยไม่มีอะไรในหัวหนูในการออกกำลังกายไดเอท นอนร้องเพลง
<laughs> นอนร้องเพลงไงหนูเป็น
ได
เอ้ อเป็นแอเรียล
แอเรียล
เออ
อยู่ในน้ำครับ
แอเรียล
อยู่ในน้ำ
ตอนนี้ออกทะเลแล้วครับ
ออกทะเลจริงหนู
<laughs> ออกทะเล
กลางเซ็นทรัลเวิลด์เลย
ใช่ แน่นอน ทำยังไงแบบท่าแบบ ออเดิร์ฟ
อ่ะเอาเดิม
นิดนึงเวลาคุณอยู่คุณอยู่บ้านออกกำลังกายแบบไหนบ้างจ๊ะ โอ้ย
โอ้โหอ่ะโอเคโอเคโอเค
โอ้โห อ่ะได้เลย
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เอออนุญาตแล้วนะ
<laughs>
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โอ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยบาร์เราอะ มือสั่นด้วย
มันหนักมากเลยเหรอครับขนาดนั้น
มันหนัก ลองดู น้องว่านิวลองดู โอ้
อุ๊ยหนักเฮียหนัก
อ่ะช่วยกันขึ้นมาเออ และถ้าสมมติว่าน้องนุนิวอยากจะออกกำลังกายพี่ซีสอนได้ไหมคะ จับท่าได้ไหมท่าไม่ถูกเลยเมื่อกี้เห็นแล้วท่านุนิวไม่ถูกเลยอ่ะ
เอางี้หนู
เออ
เดี๋ยวเฮียออกให้เลยหนูจะแบบกล้ามโตเฮีย
หนูต้องเริ่มจากอันนี้ก่อนไหม
อะ
อ่า
ปีกกล้าขาแข็งจริงๆ
<laughs>
อืม
สู้หนาสู้
เดี๋ยวนี้เราสู้แล้วครับ
อาคุณจับท่ากัน
ไหน
อ่ะสมมติว่าถ้าหนูออกหนูออกยังไง
หน่อย เออ
ถ้าหนูออก หนูไม่ออกอะสิ
ก็จริงอันนี้ก็จริงเหรอ
ถ้าออกก็นี่ไง
อันนี้คือหน้าแขนอ่ะหันข้างหันข้าง
อ่ะ
ปึ๊บนี่ แล้วก็พูดตามเฮียว่า บึดจำบึด บึดจำบึด
จำบึด
บึดจำบึดโอ้ยเหนื่อยแล้วพอดีกว่า
จำบึด
เออและน้องนิวสอนกลับได้ไหมเวลาเราเต้นออกกำลังกายเต้นท่าไหน
แค่นั้น
เต้นท่าไหนล่ะครับ
เออให้พี่ซีเต้นตามตอนเราออกกำลังกายบ้าง
อุ้ยมีท่าหนึ่ง
มีท่าในใจเหรอ
อยากเห็นเฮียเต้นมากเลยครับ
เอาเอาส
ขอร้องขอร้อง
ิ
หนูอย่าเหมือนเฮียจะคิดออกว่าหนูจะให้เฮียเต้นท่าอะไร
เออ
ไอ้ท่านี้มันน่ารักมากเลยนี่
หนูทำน่ารักเฮียทำไม่น่ารักนี่
ท่าไหนคะ
นี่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 
อ่ะ
นี่ ท่าออกกำลังกายที่น่ารักที่สุดในโลก
อยากเห็นเฮียทำท่านี้อะครับ
อ่ะทำยังไง
เออเอ้ยเอ้ย
ซ้ายซ้าย
เอ้ยซ้ายซ้ายอ่ะขวาขวาขวา
ขวาเอาขวาเอาขวาขวาขวา <laughs> น่ารักนะครับ
น่ารักน่ารักออกกำลังกายของน้องภูน่ารักมากๆอาเชิญนั่งพักกันต่อ
ให้หนูเลยค่ะถ้าเต้น
ต้องบอกเลยว่าออกกำลังกายน่ารักแบบนี้เชื่อได้ว่าสุขภาพดีแล้วก็อย่าลืมด้วยเนาะกับเมนูอาหารที่มีประโยชน์นั่นเอง
ใช่ครับ